โอ๊ย แกจะคุยกันอีกนานไหมฮะ ที่แกมาอยู่ตรงนี้ได้ก็เพราะฉันนะรู้ไหม ฉันอยู่ตรงนั้นมาตลอดเพื่อให้พลังพวกแก และแกก็ต้อง ฆ่าฉันให้ได้เพื่อจบเรื่องนี้นะ เดี๋ยวฉันจะให้ดู <laughs> ว่าถ้าแกไม่ฆ่าฉัน แกก็จะเป็นยังไง <laughs> จะบอกตรงนี้เลยว่าฉันพากมั่ว <laughs> พากมั่วจริงๆนะ เอาจริงเถอะ แทนคอก ก็ได้ ไอซินิเตอร์ เอาบอลนี้ไปกินนี้ไป ของกระจอกแบบนั้นน่ะโดนปรับสบายแล้ว เอออะไรวะ ไป ไอ้ลูกศรลูกนี้ไม่ หลบได้เว้ย ฟิวเจอร์ มาเออ แก แกคิดยังไง เกี่ยวกับสิ่งที่หัวหน้าแกทำน่ะคือการผนึกฉันยังไงล่ะแกคิดว่ายังไง แกก็ต้องตายอยู่ที่นี่แหละ ถ้าแกไม่ฆ่าฉันน่ะ เอ๊ะ แกอยากได้หรือว่ารอดแกก็ต้องฆ่าฉันอยู่ดีนะ แกโชคดีแกก็รอดไปหรือจะฆ่าฉันได้แต่ถ้าแกโชคร้ายแกก็ต้องตายอยู่ที่นี่ แต่ฉันจะไม่ตาย ฉันอุตส่าห์เลือกมิตินี้มาเองเลยนะ
หุบปากไอ้โง่
เปิดใช้ Infinite Boost ตายซะ ซินิเตอร์มา ตายจริงๆซะซินิเตอร์ไป ย้อนเวลา กลับ ข้ายังย้อนได้อยู่เว้ยแกคิดว่าแกฆ่าฉันได้จริงๆงั้นเหรอแทนคอก นั่นแกภาพลวงตาน่ะ แกคิดว่าแกฆ่าฉันได้จริงๆเหรอฉันอุตส่าห์เลือกเวลานี้มาเลยนะ เอ๊ะแก ฉันสู้กับแกไหม ยังยอมรับซะว่าแกมันจบแล้วอ่ะฉันยังไม่จบหรอกซินิเตอร์ตายสิ เออ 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 อะไรกันดาบฉัน ย้อนเวลา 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 อะไรกันฉันตัดเวลาแล้วฉันก็ตัดเวลา ระเบิดกราวิตี้ทำงานไป แกนะสู้ฉันไม่ได้หรอก ฉันเป็นจุดแห่งเวลาที่แท้จริงต่างหากล่ะ ฉันน่ะ คือพระเจ้าแห่งเวลาเข้าใจไหม ฉันน่ะ คือจอมมารแห่งเวลา ฉันน่ะคือเทพของเทพของเทพของเทพแห่งเวลาไงล่ะ ทำไมแกถึงสู้ฉันไม่ได้งั้นเหรอ ส่วนดาบนี้น่ะฉันได้มาจากการฆ่าไททันนะ รู้บ้างไหม ความแตกต่างมันเป็นยังไง กาวิตี้รีวุฒ ที่จะลุกขึ้นมาเหรอ เอ๊ะแก <coughs> ฉันบอกไปแล้วว่าแกมันเฟล แกน่ะมันคือตัวไร้ประโยชน์ของเวลา ฮะ เออฉันบอกไปร้อยรอบแกก็ไม่เข้าใจสักรอบสินะ งั้นฉันต้องแสดงให้แกดูหน่อยว่าความจริงมันเป็นยังไง <coughs> วันวัน ตาย เออเออเออหัวหัวหัวข้าอย่าอย่าละเออ เออเออเอออ้า ตายซะ เจ้าแทนคอกไร้ประโยชน์ แกก็แค่ตัวแทนที่ไร้ประโยชน์ของฉันเท่านั้นแหละ แกน่ะเคยคิดบ้างไหมว่าจะมีคนที่เก่งกว่าแกน่ะเจ้าแทนคอกเอ้ย แก น่ะ เคยคิดบ้างไหมว่าจะมีคนชนะแกได้ยกเว้นเจ้าพวก skibidi นะ ถึงเจ้าจีแมนอโพคาลิสนะ มันจะดูเจ๋งก็เถอะนะ <laughs> แต่ข้านะเก่งกว่ามันเป็นร้อยล้านเท่าเลยล่ะนายเชื่อบ้างไหม ฉันยังไม่สิ้นฤทธิ์หรอกนะต้องโดนนี่หรอกนะปีศาจจะกระโดดตูดจะสิ ไปจะสิแกยังไม่สิ้นฤทธิ์อะไรนะนะข้างหลังเออเออ แกดูดไปฉันมาได้ไง ขอบคุณนะฟิวเจอร์ที่ลากไปที่อื่นนะ รับมานี่ ได้เวลาไปแล้วแหละเราไปจัดการมันสินะ ไม่งั้นจะเป็นเรื่องของจักรวาลอื่นเอา
นี่มันเหมือนหนังเลยแฮะ นั่นสินะ นี่เพื่อน ตอนนี้เจ้าซินเตอร์น่ะ มันเป็นอิสระแล้วนะ
เธอว่าไงนะที่มันเป็นอิสระแล้วน่ะ งั้นเธอก็กลับมาซะ
โอ้ไม่เอานะเพื่อน ฉันยังเล่นไม่ถึงสนุกขนาดนั้นเลย ทำไมต้องให้ฉันกลับไปด้วย ก็ได้ ว้าเจ้าสีจับนะแก ฉันกลับก็ได้ เฮ้ย
ที่ห้าทำงาน ไปเลย ดูที่ห้าพร้อม โอ้ เออว่าไงเพื่อน ขอให้เจอกันอีกครั้งนะ เข้าใจแล้ว ในจริงก็ตามฉันในฐานสีพวกโง่ เอาไม่ใส่ไป จะว่าไปเจ้ายานนี้มันก็บังคับยากเหมือนกันนะเนี่ย ต้องหลบให้ดีๆแล้วสินะ เอ้ย อ้าวอยู่รอดให้ถึงวันพรุ่งนี้ให้ได้ เย้ ไปพวกเรา อยู่รอดจงอยู่รอดซะ เอ๊ะอะไรเอ๊ะหลบซะ ฮี เอ๊ะ
เอ๊ะเหมือนจะมีพวกหนอนแมลงวันมาแถวนี้
ฉันหลบกระสุนได้เว้ยพวกโง่เอ้ย อ้า ไม่ได้ไม่ได้ยานจะตกแล้วยานจะตกยานจะตกไม่ไม่ เราได้มาถึงแล้วเผ่าคาเมลาพวกเราได้มาถึงแล้วเปิด mission mode นี่พวกเราได้มาถึงแล้ว เสกออกพวกไททันออกมาให้หมด ออกมา พวกไททัน ออกมา
โอ้ surprise motherfucker ได้เวลาพวกเราแล้ว
แกคิดว่าจะทำอะไรฉันได้ เอาพวกนี้ไปกินก่อนเป็นไง
ฮ่าฉันกันได้เว้ยมันขวานฉันหน่อยเป็นไง ฮะ ไป
ใหญ่ฝั่งนู้นเดี๋ยวฉันจะไปฝั่งนี้
อืมกี่แกไม่เข้าเลย ฝั่งนู้นเป็นไงบ้างพี่สามฝั่งนี้กำลังดุเดือดเลยเจอพวกเราสี่สองคู่หัว บายบุกเข้าไปข้างใน
ตอนนี้พวกเรามาได้มาถึงแล้ว พวกจีแม่ตัวปลอมล้อมไม่หมดเลย พวกเราจะสู้ได้หรือเปล่าพี่ใหญ่พี่เราสตีฟ มองข้างบนสิพวกงูวะ ดู
เออข้ามาแล้วเว้ย ไอ้พวก skibidi ใช้พลัง จากไอเดอร์ สร้างไททัน ออกมาออกมาจงออกมาซะ จงออกมา
ผมบอกมาแล้วครับ หัวหน้าเพนซิล <laughs> ขอบคุณที่เรียกผมมา
ออกมาอีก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 ออกมา <laughs> ในเวลาตายของแกแล้ว เจ้าพวก skibidi ตายซะ